โครงการพัฒนาสินค้าประเภทเครื่องประดับมูเตลู จากอัตลักษณ์สัตว์เทวะนานาชาติตามปีนักษัตรไทย ภายใต้ชื่อผลงานสิ่งศรัทธา คอนเซปต์ของงานนะคะ ผู้วิจัยเห็นถึงความเป็นไปได้ที่จะนำเอาทุนวัฒนธรรมไทย มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบ เพื่อทำให้ชิ้นงานเครื่องประดับชิ้นนี้โดดเด่น แปลกใหม่และไม่เหมือนใคร โดยมีการผสมผสานแนวคิดเรื่องการผลิตซ้ำเพื่อสืบทอดวัฒนธรรม เพื่อสร้างเครื่องประดับวัฒนธรรมจีนไทย รวมถึงเกี่ยวโยงกับความเชื่อมนักษัตรที่มีมาแต่ช้านานในประเทศไทย ประกอบกับความศรัทธาด้านเทพและสัตว์อันเป็นมงคล อันมีความเชื่อสากลค่ะ อีกทั้งยังอนุรักษ์ความเป็นไทยและส่งเสริมให้อุตสาหกรรมเครื่องประดับโด่งดังไปทั่วโลก โดยใช้เครื่องประดับเป็นสื่อกลางในการนำเสนอความเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้รูปแบบของผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากขึ้น และนี่คือสเก็ตดีไซน์และรูปแบบของชิ้นงานนะคะ โดยผู้วิจัยต้องการจะดึงเอาความน่ารัก ทันสมัยเหมาะกับวัยรุ่น และเหมาะกับคนสมัยใหม่เข้ามาร่วมใช้ค่ะ โดยออกแบบจากเอกลักษณ์ของนักษัตร 12 ตัว ตามปีนักษัตรจีนไทยค่ะ และมีการปรับรูปแบบให้แต่ละตัวมีเอกลักษณ์ในตนเอง ทั้งยังดึงนำเอาเอกลักษณ์มาจากสัตว์เทวะ ทั่วทั้งทวีปเอเชีย เพื่อต้องการสื่อถึงความเชื่อและดึงเอาความมูเตลูออกมาเป็นจุดขายค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายในปัจจุบันนะคะ ภาครัฐได้แก่กระทรวงการท่องเที่ยวและกระทรวงวัฒนธรรม เป็นการออกแบบที่ผสมผสานนวัตกรรมและอัตลักษณ์ของไทย ซึ่งสามารถใช้เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจของนักท่องเที่ยว ให้สนใจและเข้ามาท่องเที่ยวได้มากขึ้นค่ะ 2. ภาคเอกชนและการผลิตนะคะ ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ เพื่อเป็นต้นแบบให้กับภาคเอกชน ให้หันมาสนใจพัฒนาสินค้าจากวัสดุเพื่อความยั่งยืน และเอกลักษณ์ไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ 3. ภาคประชาชน สังคม และชุมชนนะคะ เรามีการกระจายรายได้สู่ภาคประชาชน โดยนำสินค้าหรือเอกลักษณ์ท้องถิ่นมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ค่ะ การต่อยอดเชิงพาณิชย์นะคะ ก่อนหน้านี้ตัวคอลเลกชันได้มีการออกสินค้า 1 ใน 12 แบบออกมาขายเพื่อทดลองตลาดค่ะ และทำให้เราได้รู้ถึงจุดที่ต้องปรับแก้ไข หรือจุดที่ต้องปรับปรุงของตัวชิ้นงานค่ะ เราจึงนำเอา feedback หรือว่าผลตอบรับ ความคิดเห็นจากชิ้นงานนั้น มาเพื่อพัฒนาสินค้าให้ได้ออกมาครบ 12 ชิ้น ในรูปแบบที่ดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ